สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กึ๊ดเติงหาทุกท่านทุกคนครับ
ค่ะ
นี่ปะเข้าป่าแหมป่าแหมดอยเนาะ
เว้นมื้อเข้าป่าใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มาเลาะป่าบนก่อน
ครับผม
ป่าใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะ
ครับ
บ่ได้มาเว้นมื้อแล้วเนาะ
ครับ บ่ามื่นบ่าบก เห็ดก่อแดงตวยครับเนาะ
ถ้าบ่เว้นมื้อเห็ดกอมันก็บ่ใค่ออกเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้มันเป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ครับ ครับ รอเปิ้นออกแล้วก็เฮามาเก็บเว้นมื้อสองมื้อเนาะ ครับผม
ก็สิได้เก็บบกๆ ไปนำจังซี่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ไป ไปลุ้นไปชมกับสาวแนทบ่าวไซจ้า
เก็บวนกันไปเนาะ
พิกัดก็อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่เด้อจ้า
ครับ ครับ วันนี้ก็วันที่ 23 ครับ เดือนตุลาคม ปี 68 ครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสครับวันนี้เนาะ เริ่มหนาวเริ่มเย็นมาละ ไป เซาะเห็ดกันเลยครับ ก็
อีกจุ่มหนึ่ง นี่มีสองดอกอ่ะ ตาสิขวม นี่จ้ะ กอส้ม ดับปิดก่อนนะ ได้อยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อย่างงามเลย ไม่มีหมูเลยเหรอ
กระดูกแตกแล้วเนาะ
มากเลยนี่
กี่ดอกข้างเหลือ
จ้า โอ้ จุ่มยังงามเลย ครับ มา ตามมา
เนาะ
ที่ไหนเนาะ
นี่ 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 นี่
เฮ้ย
นี่เนาะ
อ๋อ เกือบผ่าน
ครับผม
นี่จ้ะ
ออกดีแล้วกันเนาะ
หลายดอกเนาะ
ทางขวามา
เฮาบ่ได้มาทางนี้มื้อหนึ่งเลยเนาะ แต่ยังบ่ทันบานเลยจ้ะ กำลังออกบานเลยจ้ะ ไง หนูแมนออกมาว่าซั่น แมงกินหัวเพิ่น มีหลายจุ่มเนาะ
ครับ นี่
นี่มึง อันนี้ออกรอสาวแนทบ่าวชัยเลย
พุ่นดอก
ขึ้นไป ไม้ก่อน มันนี่มักออกปลายๆเนาะ ช่วงต้นๆบ่ค่อยออกเลยจ้ะนี่ มีดอกหนึ่ง
ดอกนะครับ โอ้ นี่ นี่ดอกขนาด อันนี้หนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกยังงามจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย
อ้วนเนาะ ขอบคุณครับ โอ้ย สีงาม นี่สองดอกบาน โอ้ พุ่นสีเนาะ พุ่นทำสี
มาแต่ฝุ่นเลย ส่องเบิ่งก่อน โอ้ย ขายาว โอ้ย ขึ้นมาทางนี้หมานเลยเนาะ บาน บาน สามดอก
มาดูก่อน ข้างบนจะมีหมิวเนาะ ได้เก็บผมมื่นตัวเนาะ มันตกค้างครับ มันแห้งมันร่อนแล้วเนาะ มันใช้ เก็บอะไรเก็บนี่
ย่างมาเห็นก็เก็บไปนะจ๊ะ
ครับ
บ่เห็นก็บ่เก็บ <laughs> เห็นก็เก็บ
เอาไปผ่าได้สักลิตร 2 ลิตรยังดีกว่าเนาะ
จ้ะ เข้าป่ามาแล้วต้องเอาให้คุ้ม บ่ค่าน้ำมันรถ มาไกล
เห็น
เก็บออกบ่
อาหารเฮ้ย
เก็บไปพอได้ค่าน้ำมันรถนะจ๊ะ หาตื่นกันไป
ปุ้น อันแดงๆ มันจะเห็ด
ไหน
ปุ้น มีดอกเดียวเหียก้าเนาะ หมู่ละ เดี๋ยวไปเซาะเอา เห็ดน้ำหมากบ่
นี่คือกองบกบกไงนี่ มันก็เก็บบกบก
เห็ดน้ำหมาก
นี่เป็นเห็ดแดงหน่อยนะจ๊ะเนาะ
ครับ เน่า นี่ดอกมะมื่น
นี่ดอกมะมื่น
เม็ดตะเปิบตับปับ นะ ตีถุงดีๆ อะไรเม็ดอีหมดเนาะ
โอ้ยเนาะ ตะปบตะปับ บ้านเฮาเอิ้นจั่งใดเนาะ ตะปบตะปับ <laughs> ทางอีสานว่าจั่งใดค่ะ หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่เนาะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งอีกทีเนาะ บ้านบ่าวไซเขาเอิ้นตะปบตะปับ
แล้วก็ลืมมีดต่อ นี่ฮะ
ใหญ่หน่อย ผสมกันหน่อยๆ เปลือกบาง
นะ
ทุบง่าย
มันเต็มเลยว่ะครับลูก
ซะเนี่ยละมักจังซี่เนี่ย มันเต็มดี มันทุบง่ายนำจ้ะ
แต่มันนานเต็มลิตรเนาะ
<laughs> มันนานเต็มลิตร นานเต็มกิโล
หมดแล้ว หากองใหม่
ไปหาเห็ดต่อ
หาเห็ด
อยู่บ้านก็ง่อมเนาะ
ครับ
มาหาของป่าเก็บเห็ดแหน่ เก็บบักบกแหน่จ้ะ อยู่บ้านมันก็เหงา คุณได้กล้องหนึ่งมาใส่ นี่อีก มื้อนั้นก็เขาบ่เก็บอยู่
มามันขังคายใหม่อยู่นะเนาะ มันแห้งแล้ว
มีแต่หน่วยน่าจะเนาะ งามๆ ครับ นี่เด้ ใส่หลายของเนี้ย
น้ำไหลถมเนาะ ขี้ทรายขี้ดินมาถม
มันไหลมาเนาะ
ครับ
มื้อนี้มาเลาะรอบนอก มื้ออื่นจั่งสิไปป่าในเนาะ
มีของเกิม
สลับมื้อกันไปจ้ะ เห็ดเพิ่นจั่งสิใหญ่ทันเนาะ
ครับ
ไต่ศอกนำเนาะ เจออีกกองแล้วนี่ปวกขึ้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ทันหล่อนดี
มันก็ขี้ดิน
<laughs> ไปล้างเอา แบบนี้ปวกมันกินหล่อนเร็วเนาะจ้ะ ไป นี่ โอ้ย ห่างๆ เหี่ยปากก่อนบ่นี่บ่ใส่ เหี่ยออกปาก
กินตัวเคี้ยวเล็บด้วยตัวนี่
กินไปนำย่างไปนำเลยจ้ะ มันเลยหกออกจากปากเพิ่น
นะ มีสีครับ นี่ก็กินนะ
นี่จ้ะ ได้บ่ ไปทอดอย่างนี้เนาะ แบบนี้เนาะ
ทอดอร่อย
ทอดอร่อย อุ้ย โอ้ ฮักฮักฮัก
เน่า
จุ้ง ขี้หัวแตก ตามสาวแนทมา ข้างหลังสาวแนทเนี่ย โอ้ ดอกน้อยอยู่เนาะ ปกไว้ก่อนจ้ะ
สองดอกนะ นั่นแหละนะ
ไหน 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 โอ้โห นี่ดอกใหญ่เลยจ้ะ ได้พอแกงตัวละเนาะ เก็บอยู่โคกนี่
ครับ
จ้ะเนาะ เคิ่งตาไงหนึ่ง
น้อย
ดอกน้อย
ปะปุ๊บอักปัก เหมือน
เก็บไปเก็บมาสิเต็มถุงอยู่แล้วเนาะ บวกก็ได้
แห้งดีเนาะ
จ้า
แดดส่องตัว
งัดบ่ขึ้น
แดดส่องนี่ก็แห้งไวก็ได้ทุบไวทุบเร็วเนาะ
แบบนี้มันก็สิแห้งเร็วอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้บ่ทันได้ทุบเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันก็แห้งอยู่เนาะ ทุบยากอยู่จ้ะ พู้นแหละ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกา ตอนนี้สิทุบ มันถึงหน้าเพิ่นมันก็สิทุบง่ายนะจ๊ะ
ทุบง่าย
ตอนนี้เฮาบีบ มันบ่มันอยู่เนาะ
ครับ เปลือกมันเหนียวอยู่
เปลือกมันบ่งาม ครับ อุ้ย ดอกนี้งามแท้ นี่จ้ะ
ดอกเตียวเนาะ นี่พุ่นน่ะ เต็มกันเนาะ
บานหมดเลยเนาะ
เนาะ ไปไหนกันเนาะ
โอ้ ลุ่มๆ พุ่น ครับ ย่างลงไปเลยนะ เห็นแดงๆ อ่ะ แปลว่าสารภาพละจ้านี่
ใช่หรือเปล่า
ว้า บ่ได้ละจ้ะ
มันเจาะตัวเนาะ ใช่
บ่มีอีกบ่ หมด อย่างนี้ได้บ่ โอ้ ได้อยู่ สดอยู่จ้ะ
นี่ครับ
เอาสิ สองดอก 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 อย่างเหมาะเลย ย่างเหยียบ ขึ้นดอกหนึ่ง ขึ้นดอกหนึ่ง สามดอก
มันห่างกันเนาะ
จ้ะ ดอกนี้ก็หน่อยเลย เขาบ่ได้แล้ว ออกห่างกันเถอะเนาะ
นี่นะ โคน
อยู่ในโค
แล้วทางไหน ลุ่ม
โอ้ย ลุ่มพุ่น ย่างเห็น โอ้ แม่นอยู่ แต่สิบ่แม่น อันนี้ไม่ดอก นี่จ้ะ ดอกอุ้ย จู้มงามเลย อุ้ย นี่ สองดอก
สองดอก
บานใหม่
ๆ งามอยู่เนาะ
หอย
ครับ มาแวะเก็บพริกที่สวนตาเพิ่นเนาะครับ มีเม็ดกาแฟนะครับ
กาแฟตอนนี้
ครับ
ใช่
ทั้งสีเหลืองครับ โอ้ กาแฟก็เริ่มสุกแล้วเนาะ สักเดือนหน้าเพิ่นได้เก็บกาแฟกันแล้วครับ
เขาไปรับจ้างเก็บกาแฟเขาบ่
นี่ครับ นี่ โอ้ สุกเหมาะเนาะ
สุกเหมาะเลย
สีแดงงามครับ
แดงงาม
ครับ กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าครับ
ทางนี้เพิ่นปลูกทางอากาศมันเย็นเนาะจ้ะเนาะกาแฟสายพันธุ์นี่
ครับ ครับผม
ถ้าว่าอากาศร้อนมันก็จะบ่เป็นหน่วยเนาะจ้ะ
แดงนะครับ
ปลูกบนที่พื้นสูงเนาะ
ครับ
พื้นที่สูง เหนือน้ำทะเลบ่เพิ่นว่า
อากาศเย็นๆเนาะ
จ้ะ อากาศเย็นๆ มันจั่งเป็นหน่วยใหญ่
ครับ
นี่จ้ะ แพงกว่าข้าวบ้านเฮา
<laughs>
เนี่ย แบบนี้โลละ 17 บาทเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เก็บเนี่ย โลละ 17 18 บาท
รับจ้างเก็บเนาะ
บางหม่องก็ 25 เนาะทางดอยอมก๋อยเพิ่นว่า
ครับ ครับ
โล 20 กว่าบาทก่อนจ้ะนะ
ครับ
ปลูกได้แพงกว่าข้าวบ้านเฮาอีก
ทางโครงการเพิ่นจะมาฮับซื้อตัวเนาะ
โครงการหลวงจะมาฮับซื้อ
ครับ
แบบสดนี่จ้ะ
ครับ
โลเป็น 20 อู้ แพงคัก กาแฟก็ได้
ครับ แล้วเก็บพริกได้ละ
ได้แล้ว วางไว้พุ่น นี่ นี่ สายพันธุ์สีเหลือง
นี่สีเหลืองครับเนาะ
นี่ นี่ เห็นบ่ มันสุก มันเป็นสีเหลืองจ้ะ
ครับ
มันบ่แดงคืออันนี้เนาะ เนี่ย
ครับ
นี่มันจะมีหน่วยแดงหน่วยเหลือง
ใกล้ริมธารเนาะ ห้วยน้ำใสครับ เป็นบรรยากาศเลยครับวันนี้เนาะ อันนั้นก็ได้พริกจัดเหมาะครับเนาะ
โอ้ พริกแดงไปตำบักหุ่งเหมาะพุ่นจ้ะ
ปลูกต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะครับ
ต้นบักหุ่งก็มี ตาบอกอยากกินก็ตอยไปเลยเพิ่นว่า
พุ่นครับ ต้น
มะละกอก็
หน่วยกระดกขนาดเนาะ
จ้า
ผลครับ
อยู่ริมน้ำกันนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นปลูกไว้
ครับ
เป็นญาติเดียวกันกับบ่าวชัยน่ะเนาะจ้ะ
ครับ
ตาเพิ่นบอกเขาแน่ บ่าวชัยอยากกินมะละกอก็มาสิเอาได้เด้อ
หน่วยดกหน่วยใหญ่ครับ
แค่สิเอา
ครับ
ไปเนาะ
ครับ
ดกงามนะคะ กาแฟ อุ้ย ปลูกหม่องนี้เหมาะเนาะ
ครับ
ล้อมฮั้วเอา ถ้าเพิ่นปลูกกาแฟมันก็ทาอยู่
ครับ
มันอยู่ในคอกงัวคอกควายมันงามเนาะ
ครับ ปุ๋ยดีได้ปุ๋ยคอกเนาะ
งามขนาดนี้
ครับ ไป เอาไปปิดคลิปสรุปผลงานเนาะ ตั้งเพศมาก็ปลูกพริกนะ ปลูกผัก ปลูกหยังครับ ปิดผลงานของเฮาครับวันนี้
<laughs>
ได้ตาน้อยเนาะ
เก็บไปเก็บมาก็ได้กะต่าน้อยนะจ๊ะเนาะ
ครับ เม็ดกระบกเฮาก็ได้อยู่ครับเนาะ
จ้า เรียงกะต่าใหม่ก็ได้พอดี ตาพอดี ครับ ดอกจุ่มๆงามๆก็มีอยู่เนาะ
แดง
เก็บบักบกก็ได้ส่ำนี้ละจ้า แดดมันฮ้อนเนาะ
ครับ
ตอนนี้กำลังหายไข้หายไอดี
ครับผม เม็ดกระบกเขาก็
ก็เลย
ที่มันคายไว้ก็เริ่มห่างๆแล้วเนาะ
จ้า
ก็มีคนเริ่มเข้ามาเก็บตัวครับเนาะ เขาก็เก็บไปห้องละ
<laughs> มันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะจ้า ในดอยนี่เนาะ
รอตีในต้นมันเนาะ
ตอนนี้มันก็ 9 โมงเช้าแล้ว มันแดดฮ้อนแล้วเนาะ
ครับ ขวายมาก็แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับเนาะ
ถ้าเฮามาเก็บเช้ามันก็ไคแน่ มันบ่ค่อยฮ้อนเนาะจ้ะ
ครับ
จ้า แดดฮ้อนแฮงก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
ครับผม
ไป เฮาก็ลงเมือกันเนาะจ้าบัดนี้
ครับผม ปิ๊กบ้านกันเนาะครับ วันนี้ครับ จ้า ไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปเนอะนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยเนอะนะครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า